إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องที่รักของนะครับฮายาตุลฟิลมะดีนะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลฮายาตุฟิลมะดีนะติรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอา ตอริกอิลันมะดีนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการเดินทางของท่านนบี นำมาซึ่ง อิสลามและก็เมืองมะดีนะห์เป็นเมืองที่เป็นต้นแบบของการใช้ชีวิต ดังที่เราได้ทราบถึงเป็นเมืองที่มีความหมาย มีผู้คนแม้กระทั่งปัจจุบันก็มีความอ่อนโยนนะครับมีความถ่อมเนื้อถ่อมตัวการช่วยเหลือชาวอันซอรที่เราเรียกว่าเป็นชาวอันซอรก็คือชาวเมืองมะดีนะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางมาสู่เมืองมะดีนะห์ดังที่นำเรียนว่าความยากลำบากของท่านนบีชาว เมืองมะดีนะห์นั้นเฝ้ารอคอยเมื่อทราบข่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่พวกเขาหลายท่านไม่เคยได้เห็นหน้าท่านนบีแต่มีความเชื่อมั่นและศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะครับเฝ้ารอนะครับ หลายคนเวลาเช้าๆก็จะมองไปยังสุดลูกหูลูกตามองไปยังถนนที่จะเข้ามาสู่เมืองมะดีนะห์นะครับเพื่อที่จะรอคอยว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมาถึงเมืองมะดีนะห์เมื่อไหร่เขาเฝ้ารอคอยของขวัญอันล้ำค่าที่อัลลอฮ์ได้ทรงเลือกเมืองมะดีนะห์นั้นเป็นเมืองที่จะให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ใช้พำนักนะครับพี่น้องครับ เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาถึงเมืองนะครับหลังจากวันศุกร์เสร็จแล้วก็คือท่านนบีก่อนนั้นท่านนบีก็ทำการละหมาดวันศุกร์นะครับที่มัสยิดกูบะและมัสยิดกูบะจึงถือว่าเป็นมัสยิดหลังแรกนะครับที่มีการละหมาดแล้วก็มีการละหมาดวันศุกร์นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุ่งหน้าไปมุ่งเข้าเมืองมะดีนะห์ในวันนี้เองที่เมืองยัสริบนะครับหรือถูกเปลี่ยนเป็นชื่อเมืองมะดีนะห์นั้นพี่น้องครับเป็นเมืองของท่านนบีมะดีนะตุรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและถูกเรียกสั้นๆว่าเมืองมะดีนะห์ ถือเป็นวันที่ประวัติศาสตร์จะต้องจารึก เพราะบ้านเรือนของถนนหนทางต่างๆในเมืองมะดีนะห์ล้วนดังก้องไปด้วยกับเสียงสรรเสริญสดุดีแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพวกเขาดีใจมากๆครับบรรดาเด็กผู้หญิงชาวอันซอรก็พากันออกมาร้อง ครับเป็นลำนำนะชีตนะครับในการบันทึกของหนังสือเราะห์มาตัลลินอาลามีนครับเล่มที่1หน้าที่106อย่างที่เราได้ยินติดหูว่าตอละอันบัดดารูอะลัยนานะครับนั่นก็คือฉัน จันทร์เต็มดวง เรืออยู่เหนือเราตอละอันบัดดารูอะลัยนา จากภูเขาวาดะ ที่มานั้น เป็นหน้าที่ที่เรา ผองนั้นจะต้องให้การดูแล ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยิตาบิลอัมริมุตอโอผู้ถูกส่งมาถึงยังเราพระองค์ส่งมาหาเราคำสั่งได้ให้เรานำพายืนยันว่าเราจะเชื่อฟังทำตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอลาอันบัดดารุอะลัยนานี้เป็น ลำนำซึ่ง ชาวเมืองมะดีนะห์ก็มีความชำนาญนะครับเรื่องของการใช้บทกลอนเราเรียกว่านาชีดนะครับบทลำนำแรกนะครับบทลำนำนะครับตอลาอันบัดดารุอะลัยนาเนี่ย มี 1,400 กว่าปีมาแล้วนะครับพี่น้องกับคำนี้ใช้ให้ถูกที่ใช้ให้ถูกทางกับ คำลำนำของ เรื่องนี้นะครับลำนำที่ชาวเมืองมะดีนะห์ได้ต้อนรับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับชาวอันซอรเนี่ยนะครับ เป็นคนที่มีฐานไม่ค่อยมีฐานะทางการเงินมากมายอะไรนักแต่ทุกคนก็หวังว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเลือก เข้าไปพักบ้านของตนเองนะครับเมื่ออูฐของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินเข้าไปในเขตของบ้านชาวอันซอรคนใด เขาด้วยกับความมุ่งหวังที่ปรารถนาที่จะให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับอยู่กับพวกเขาเขาก็จะดึงบังเหียนอูฐให้หยุดเมื่อเห็นเช่นนั้นผู้คนก็พากันเข้ามาแย่งเชื้อเชิญให้ท่านนบีไปพักที่บ้านของตนจนกระทั่งต่าง เกณฑ์สมาชิกของครอบครัวนะครับก็บอกว่าเราปรารถนาที่จะให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มา อยู่กับพวกเราในบ้านของพวกเราเพื่อเป็นการยุติการขัดแย้งนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่า ปล่อยให้อูฐนั้นเดินไปเถิดเพราะมันได้ถูกบัญชาไว้แล้วในที่สุดครับอูฐตัวนั้นก็เดินผ่านเขตบ้านของผู้คนหลายบ้านแล้วก็หยุดคุกเข่านะครับอยู่ที่ตำแหน่งของมัสยิดอันนะบะวีปัจจุบันนะครับที่เราไปเมืองมะดีนะห์นะครับนั่นคือสถานที่ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอูฐของท่านได้หยุดที่นั่นแล้วมันก็ลุกเดินทางต่อไปอีกนิดหนึ่งครับก่อนที่จะ วกกลับมายังที่เดิมและก็คุกเข่าที่นั่นอีกครั้งครับท่านนบีจึงลงพักที่นั่นครับณที่นั่นก็คือบ้านของท่านอบูอายุบอันซอรีซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งแต่ก่อนนั้น ตรงนั้นก็จะเป็นข้างหน้าบ้านอบูอายุบอันซอรีก็จะเป็นลานกว้างครับลานที่ใช้คือเด็กกำพร้าซอฮาบะห์ที่เป็นสองคนซอฮาบะห์ที่เป็นพี่น้องกันซะฮลุนกับท่านสุไฮลุนนะครับเป็นมรดกของท่านซะฮลุนกับสุไฮลุนรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเมื่อท่านนบีได้พำนักอยู่ที่บ้านของท่านอบูอายุบอันซอรีท่านก็สิ่งหนึ่งนะครับที่ท่านจะต้องนั่นก็คือ ปรารถนาอย่างยิ่งก็คือที่จะมีสถานที่ที่ทำการสร้างมัสยิด นะครับปรากฏว่าท่านก็เห็นแหละตรงนี้มันมีความเหมาะสมดีเป็นทำเลที่ดีเพราะไปเป็นสถานที่เป็นเรือที่กว้างๆนะครับแล้วก็มีคนบอกว่านี่เป็น ที่ดินของเด็กกำพร้าสองคนกับท่านซะฮลุนกับท่านสุไฮลุนรอลอฮุอันฮุมาท่านนบีก็ได้ส่งคนไปนะครับให้ใครนะครับอบูบักรหรือท่าน อุมัรนะครับหรือใครคนหนึ่งนะครับไปแจ้งข่าวว่าท่านมีความปรารถนาที่จะซื้อที่ดินผืนนี้เพื่อที่จะสร้างมัสยิดพี่น้องครับดูการเสียสละของซอฮาบะห์ของท่านนบีที่เป็นตัวอย่างของ เด็กหนุ่มชะบับทั้งหลายก็คือ เมื่อทั้งสองนะครับท่านซะฮลุนกับสุไฮลุนสองคนพี่น้องที่เป็นเด็กกำพร้าลูกกำพร้าบอกว่านบีครับเราไม่ปรารถนาที่จะได้รับ ค่าพื้นที่ดินที่เราไม่ขายนะแต่จะให้แบบให้เพื่อที่จะสร้างแต่ท่านนบีเนี่ยพี่น้องครับ ท่านบอกไม่ได้หรอกอันนี้เป็นมรดกของเธอมันเป็นสถานที่ที่พวกเธอจะได้ใช้สอยในเรื่องการใช้ ทรัพย์สินนะครับเพื่อจะเป็นรายได้ของเธอท่านนบีก็มองไปยังสหายที่รู้ใจคือใครเอ่ยท่านครับท่านอบูบักรอัสซิดดีกคือความเป็นเพื่อน นะครับมองตาก็เข้าใจ มองตาก็รู้นะครับว่าความจริงใจของท่านอบูบักรเป็นอย่างไรเมื่อท่านนบีบอกว่าต้องการที่จะซื้อที่ดินผืนนี้ ท่านอบูบักรอัสซิดดีกบอกว่าผมเตรียมไว้แล้วครับท่านนบีครับท่านอบูบักรก็ได้นำมาทรัพย์สินและเงินของท่านที่นำติดตัวมาเนี่ยซื้อที่ดินผืนนั้นแล้วต่อจากนั้นมานะครับผู้คนก็ได้ช่วยกันทำสร้างมัสยิดพร้อมกับท่านนบีด้วยกับน้ำพักน้ำแรงของท่านเศษฝุ่นติดตามแก้มตามเคราของท่านนบีในวันที่ท่านนบีนั้นได้ช่วยบรรดาซอฮาบะห์สร้างมัสยิดหลังแรกซึ่งเป็นมัสยิดที่ท่านนบีที่เราเรียกมัสยิดนะครับมะดีนะตุนนบาวีหรือมัสยิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็ช่วยด้วยกับ แรงของท่านตอนนั้นมาครับอิสลามเริ่มอยู่ที่นั่น บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับดีใจมากหลายคนบอกว่าท่านนบีครับไม่ต้องทำหรอกพวกเราจะอาสาทำเองท่านนบีพักผ่อนเถอะแต่ท่านนบีบอกว่าฉันปรารถนาที่จะเป็นคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการสร้างมัสยิดนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับในยุคสมัยบ้างมัสยิดของท่านนบีไม่ได้มีอะไรใหญ่โตนะครับพี่น้องครับพื้นที่เป็นทรายมีก้านอินทผลัมหรือทางอินทผลัมนึกภาพของทางมะพร้าวทางปลามอะไรเงี้ยที่เป็นเงี้ยนะครับได้เป็นก้านของมันเป็นทางของมันนะครับเรามาปูเป็นซอฟนะครับข้างๆก็เป็นเพียงแค่ทางของอินทผลัมนะครับหรือต้นไอใบอินทผลัมเนี่ยนะครับมากั้นเป็นผนังเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับหลังคาก็มุงด้วยกับก้านของที่อินทผลัมหรือทางของอินทผลัมนะครับนั่นคือมัสยิดหลังแรกเราเห็นปัจจุบันนะครับมีมัสยิดที่คน ไปผู้รักผู้คนไปทางรัฐบาลทางการปัจจุบันของซาอุดีเขาสร้างเพื่อที่จะให้บรรจุคนได้ละหมาดเป็นจำนวนแต่ละเวลาปัจจุบันเนี่ยเป็นหมื่นๆคนนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับทีนี้เรามาดูชีวิตนะครับในเมืองมะดีนะห์กันสิว่าเขาอยู่กันอย่างไรเขาใช้ชีวิตกันอย่างไรเมื่อเขาได้บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยได้รับของขวัญอันล้ำค่าจากฟากฟ้าจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือ ส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาสู่เมืองมะดีนะห์ครับเรามาดูชีวิตของเมืองมะดีนะห์กันอัลฮายาตุฟิลมะดีนะติรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฮาฮุวะซากอดอัสฟรนะฮาดวันนาสุรอยิอูมินันมัสยิดนบวีฟีสกีนะตินวะวะกอรินวะลากินฟีค็ฟะตินวะนาชาตินวะฮุนาดุกันยุบเจฮุนฟิสซูกวะฮุนาลิกะซิกะตุนตัมชีฟิลฮักวะฮาซาบุสานุนมินนะค็ยลินยุสกาวะซาลิกะอัจ อัจีร ยัสตักิลูฟิลฮาอิตอะลันอัจรติน ยะคูซูฮาฟิลมาซาชีวิตของชาวเมืองมะดีนะห์เขาอยู่กันอย่างไรซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยุคนั้นอยู่กันอย่างมีความสุข ฮาฮุวะซากอดอัสฟรนะฮาดเมื่อเวลาเช้าอรุณรุ่งนะครับ มาแล้วผ่านมา ก็อัสฟรนะฮาดเมื่อดวงอาทิตย์นะครับได้ ฉายแสงให้เห็น วันนาสุรอยิอูมินันมัสยิดนบวีบรรดาผู้คนซอฮาบะห์ของท่านนบีและนบีก็ นะครับ กลับจากมัสยิด คือละหมาดซุบฮีในเวลาเช้าของบรรดาซอฮาบะห์และนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมินันมัสยิดนบวีฟีสกีนะตินท่าทีแห่งความสงบ วะวะกอรินฟีสกีนะตินด้วยกับความสงบในหัวใจ วะวะกอริน ด้วยกับความถ่อมตัวด้วยกับความอ่อนโยนออกจากมัสยิดมานะครับ ละหมาดกับท่านนบีเสร็จแล้วนะครับมีคิฟะห์นะครับมีความอ่อนโยนมีความสงบมีความอ่อนน้อมถ่อมตนของบรรดาซอฮาบะห์หัวใจของพวกเขานั้นเป็นหัวใจที่มีความสงบเพราะได้ร่วมละหมาดกับท่านนบีวะละกินฟีคิฟะตินนะครับแต่ในความสงบของหัวใจ นะครับความมุ่งมั่น ของบรรดาซอฮาบะห์ความอ่อนโยนแต่มันก็แฝงไปด้วยกับความมี กำลังมีนาชาตวานาชาตินวะฮูนาดุกกานุนนะครับก็เพราะว่าหลังจากที่เสร็จสิ้นจากการละหมาดแล้วนะครับกลับมาสู่บ้านนะครับหรือจะไปยัง สวนไปทำงานอย่างไรนะพี่น้องครับจะมีความนาชาตมีความแข็งแรงนะครับในการที่ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ใช้ชีวิตของพวกเขา เราจะเห็นถึงภาพนะครับณที่นั่นหลังคือเป็นชีวิตของชาวเมืองมะดีนะห์ว่า วะฮูนาดุกานุนยุฟติฮุลฟิซูกจะเห็นว่าซอฮาบะห์ของท่านนบีก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรมากมายส่วนมากจะเป็นคนจนเป็นลูกจ้างบ้างอะไรบ้างครับ อย่างไรครับณที่นั่นณเมืองมะดีนะห์ณเวลานั้นฮูนาดุกานุนยุฟติฮุลฟิซูกนะครับร้านรวงก็ได้ถูกเปิดออกนะครับทำการค้าขายวะฮูนาเลกะซิกกะตุนตัมซีฟิลฮักนะครับชาวสวนชาวนาชาวไร่นะครับเมื่อผานไถได้ถูกทำหน้าที่ของมันบนเนื้อที่นะครับในไร่นั้นๆในสถานที่นั้นฮูนาเลกะซิกกะซิกกะแปลว่าผานนะครับผานหรือเครื่องมือในการเกษตรนั่นแหละครับตัมซีฟิลฮักนะครับในสวนวะฮูนาบุสตานุนมินนะคีลินแล้วก็ณที่นั่นนะครับในเวลานั้น ชาวเมืองมะดีนะห์หรือชาวอันซอรก็ ที่มีหน้าที่ครับทำงานรับจ้างนะสวนต่างๆมินบุสตานีมินนะคีลินยัมพวกเขาทำการ นะครับทำนุบำรุงดูแลสวนต่างๆอาจจะเป็นสวนของชาวยะฮูดนะครับที่บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเป็นลูกจ้างพวกเขาเหล่านั้นวะซาลิกะอาจิรุนยุสตักลุฟิลฮาอิตอะลันอาจรีครับเพื่ออาจจะได้มาซึ่ง นะครับค่าตอบแทนเป็นรายวันอย่างไรก็ตามอาจิรยัสตักลุฟิลฮาอิตอะลันอาจรยะกูซูฮาฟิลมาซาเพื่อจะให้ ที่ได้มาค่าจ้างนั้นนะครับมาใช้ในการดำเนินชีวิตให้กับครอบครัวก็ตาม ก็อินดัฟอูอิลาอัชกอลิฮิมบิมาซามิอูมิมฟะดีละตินกัสบิลวะฮะลัน พี่น้องครับซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ย ท่านนบีได้บอกว่าให้กำลังใจว่าทรัพย์สินนะครับหรือที่ได้มาจากด้วยกับน้ำพักน้ำแรง ด้วยกับน้ำพักน้ำแรงนะครับแล้วนำมาจากทรัพย์สินนั้นนะครับจากค่าตอบแทนกัสบินวัลฮาลานนะครับจากการเสียสละจากการได้มานะครับด้วยกับความด้วยกับ ที่ได้มาถึงจะเป็นน้อยนิดก็ตามแต่มาด้วยกับฮาลาลเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับ ตอลบุนมารดอติลละนะครับตอลบุมารดอติลละเพื่อแสวงหาความพอพระทัยจากอัลลอฮ์บิลมาลีด้วยกับทรัพย์สินด้วยกับค่าจ้างนั้นเพื่อแสวงหาความพอพระทัยจากอัลลอฮ์เพราะสิ่งที่ได้มาทรัพย์สินนั้นได้มาด้วยกับการแสวงหาด้วยกับฮาลาล ตะเรานะฮุมฮาคอกิฟาอุนไอดีฟิลอัมนะครับเราจะเห็นว่า บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับเขาบรรดากิฟะไอดีฟิลอัมและลักที่เขาทำเนี่ย ทำด้วยกับความมุ่งหวังความพยายามนะครับเพื่อกับอามัลต่างๆแต่ในขณะเดียวกันซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไม่ลืมในการที่จะรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ หัวใจจะมุ่งหวังต่อการรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ขณะที่ หน้าที่ของเขาหน้าที่การปฏิบัตินะครับตามอย่างไรก็ทั้งหมดเนี่ยพี่น้องครับพวกเขาซอฮาบะห์ของท่านนบีจะไม่ลืมที่จะขอบคุณอัลลอฮ์บิซิกริลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์เพื่อที่จะแสวงหาความพอพระทัยซิลลุลลิซานบิซิกริลละห์ อัมรีกูลูบบิลฮัซนะครับ วะตอลบุนอัจรนะครับพี่น้องครับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหัวใจของพวกเขาก็ทำหน้าที่ในการที่จะรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ครับอัมรุน บิลฮัสนะครับแล้วก็การแสวงหาเช่นกันครับจากการแสวงหา อาชีพ นะครับเรี่ยวแรงของพวกเขานะครับมอบไปสู่การที่จะทำงานหัวใจจะไม่ลืมการรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์นี่คือตัวอย่างของซอฮาบะห์ของท่านนบีว่าไม่ว่าจะอยู่ใน อย่างไรก็ตามจะไม่ลืมที่จะรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ วะตอลบุนอัจ ยะฮตะซิบูนะอัชกอลิฮิมมาลายุฮตะซิบุนมุศ็อลลิเยามุลฟิศศอลาครับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหัวใจของพวกเขามีความแสวงหาต่ออัลลอฮ์ นะครับแสวงหาตอลบุนอัจนะครับแล้วก็แสวงหาการตอบแทนจากอัลลอฮ์อัจรุมมินัลลอฮ์บิอัจรุมมินัลลอฮ์บิฆอยริฮิซาบเขารู้เขาทราบดีเลยที่ท่านนบีบอกว่าเวลาที่อัลลอฮ์จะทรงตอบแทนให้เนี่ยจะให้อย่างไม่สามารถที่จะนับคำนวณได้นั่นคือชีวิตของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีอยู่อย่างนี้แหละนะครับ ในสิ่งที่พวกเขาได้ทำนะครับฮาฮุวะซากอตอิซา อิซันอิซาอัซิดุมุอัซซินีนนะครับเมื่อช่วงบ่าย นะครับพวกเขาได้ยินเสียงอาซานนะครับได้ยินเสียงอิซานมุอัซซินนะครับเมื่อเขาได้ยินอาซานะมุอัซซินเมื่อพวกเขาได้ยินการเรียกร้องไปสู่การละหมาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาหนึ่งเวลาใดก็ตามนะครับอัซนุมุอัซซินได้ยินเสียงนั้นเวลานั้นก็คือท่านบิลาลอิบนุ รอบานะครับเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงอาซาน หยุดงานเลย จะไม่มีความผูกพันอะไรกับเนื้องานนั้นๆครับ ยังฟิอูนะไอดิฮิมเหมือนกับใช้คำว่าสะบัดมือคือจะไม่มีธุระแล้วนะครับเมื่อเสียงอาซานได้เกิดขึ้นมิมมากานูฟีฮีเหมือนกับว่าเขาไม่มีพันธสัญญาอะไรกับงานนั้นเพราะเขาได้ยินเสียงอาซาน นะครับอาซานามุอาซินเสียงอาซานพวกเขาจะพากันเรียกว่าสะบัดมือนะครับลัมยะกุลละฮุมฟีฮิอัตนะครับเหมือนกับว่าไม่มีสนธิสัญญาอะไรกับเนื้องานนั้นๆเพื่ออะไรครับ วะคิฟะอิลัลมัสยิดและก็จะเดินไปสู่มัสยิดคิฟะด้วยกับความสงบความนอบน้อมความอ่อนน้อมของซอฮาบะห์ของท่านนบีเมื่อได้ยินเสียงอาซานไปที่มัสยิดเพราะอะไร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอ่านอายะกุรอานอายะหนึ่งเป็นนะครับอายะนี้เป็นอายะที่เราอ่านกันอยู่นะครับริยาลุน บรรดาชายหนุ่มที่ลาตุนฮีฮิม ติยารตุนวลาไบอุนชายหนุ่มทั้งหลายหรือผู้คนทั้งหลายนะครับที่การค้าและการขายนั้นไม่ทำให้เขานั้นหลงลืมจากการรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ริยาลุน ลาตุลบิฮิม ติยารตุนวลาไบอุนบรรดาชายหนุ่มทั้งหลาย นะครับอายะนี้เป็นอายะที่ซอฮาบะห์ได้ยินจากท่านนบีเมื่อเขาได้ทำงานอย่างที่นำเรียนว่าเขาสะบัดมือเลยเมื่อได้ยินเสียงอาซานามุอัซซินเมื่อได้ยินเสียงอาซานจะไม่มีพันธสัญญาเหมือนกับว่าไม่มีพันธสัญญาไม่มีสันธสัญญากับเนื้องานที่พวกเขามีเขาจะทิ้ง มีคำอยู่คำหนึ่งเป็นน้องครับ แม้กระทั่งท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันเนี่ยเป็นน้องครับ เหมือนกับว่าหรือซอฮาบะห์บางท่านก็ตาม เหมือนกับว่าคำนี้นะครับไม่มีสันธสัญญาอะไรอีกแล้วกับเนื้องานหรือกับการงานที่คำเมื่อได้ยินเสียงอาซานแม้กระทั่งอิฐก้อนหนึ่งเนี่ย ประมาณว่าถ้าหากว่าจะก่อให้เสร็จนะครับหรือน้ำที่จะไปรดพรวนต้นไม้นะครับอินทผลัมอะไรก็ตามเมื่อได้ยินเสียงอาซานทิ้งเลยไม่เอาแล้ว เพราะไม่มีสันธสัญญาอะไรกับดุนยาแล้วเพราะเสียงเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ที่เกิดขึ้นมีคนถามท่านอบูบักรหรือซอฮาบะห์บางท่านนะครับว่าเอาแล้วทำไมอิฐสักก้อนหนึ่งเนี่ยท่านก็สามารถที่จะก่อให้มันเสร็จแล้วนะครับเป็นแค่ก้อนเดียว หรืองานที่ท่านทำเนี่ยมันทำใช้อาจจะใช้เวลาภาษาเราก็คือไม่ถึงนาทีเนี่ยมันจะเสร็จ แต่ซอฮาบะห์เหล่านั้นก็บอกว่าอย่างไร พวกเราหรือฉันนะครับไม่ปรารถนาที่จะให้อิฐก้อนหนึ่งมันเป็นความยิ่งใหญ่จนกระทั่งทำให้ฉันล่าช้าในการละหมาด พวกเราไม่ปรารถนาที่จะทำในสิ่งนั้นเพราะอะไรเพราะอาซานามุอัซซินเมื่อเสียงอาซานได้เกิดขึ้นแล้วนั่นคือซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมณเมืองมะดีนะห์ ติยารตุนวะลาบุอันซิกริละนะครับบรรดาชายหนุ่มทั้งหลายที่การค้าและการขายของเขาไม่ทำให้พวกเขาหลงลืมจากการรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ วะอิกอมิสศอลาและหลงลืมต่อการอะไรจากการที่เขาจะไปละหมาดไม่หลงลืมต่อการละหมาดแม้จะเพียงสักเสี้ยววินาทีเดียวก็ตามจะไม่ยอมให้อะไรในดุนยาทั้งหมดนั้นมามีอำนาจมีสิ่งที่เหนือกว่าคำสั่งของอัลลอฮ์ครับเพราะอะไรครับ บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเป็นตัวอย่างเพราะอะไรเขากลัวนะครับยะคอฟูนาเยามัน วันหนึ่งก็คือวันกิยามะห์นะครับมีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ยะคอฟูนาเยามันตะตะกอลลับุฟีฮิลกุลูบัลอับซอรวันที่สายตา วันที่ตาของเขานั้นนะครับ เหลือกนะครับถลนก็เรียกได้ประมาณว่าเขาอะไรครับจากคำสั่งของณวันนั้นพวกเขากลัวมากๆกับการที่การค้าขายของเขาจะทำให้เขาหลงลืมอัลลอฮ์เพราะเขารู้ว่าวันกิยามะห์วันที่สายตาของเขาการของเขาการประโยชน์ของเขานั้นจะทำให้อัลลอฮ์ทรงโกรธพิโรธนะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับโอกาสหน้าเราคุยกันต่อนะครับเรื่องของ ฮาญะตุฟิลมะดีนะห์รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือตัวอย่างหนึ่งของชีวิตณเมืองมะดีนะห์หรือตอรีกุลอิลันมะดีนะห์ครับวันนี้จากลาไปก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกาอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.